พี่น้องที่รักพระวาจาของพระเจ้าสำหรับเราในอาทิตย์แรกนี้ เราได้ยินถ้อยคำแห่งความหวังเสมอ และในประเพณีของพระศาสนจักร เราจุดเทียนเล่มที่หนึ่งสำหรับอาทิตย์แรก ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเทียนแห่งการเป็นประกาศก เป็นแสงสว่างของความจริง เพราะมีเสียงประกาศกทุกวัน ให้เราได้ยินว่าพระองค์กำลังจะเสด็จมา ชีวิตของการเป็นประกาศก เมื่อเราถ้าเราอยู่ในความเงียบ และรอคอยใครหรืออะไรสักอย่าง เมื่อเราเริ่มได้ยินเสียง เราจะเริ่มมีความหวังเต็มเปี่ยม เสียงของประกาศกสำหรับโลกปัจจุบัน ที่อาจจะดูเงียบงัน เสียงของความจริง เสียงของความหวังนิรันดรที่เราพึงจะได้รับ พี่น้องที่รับประกาศกอิสยาห์บทที่ยี่สิบหก ทำให้เราได้ยืนยันความจริงว่า ความวางใจในพระเจ้าตลอดไป พระองค์เป็นศิลานิรันดร สมัยหนึ่งเราสวดบทแสดงความไว้ใจ ปัจจุบันเราเปลี่ยนเป็นบทแสดงความหวัง ด้วยภาษาต้นฉบับ ใช้คำว่าความหวัง ดังนั้นตลอดสัปดาห์นี้น่าจะเป็นเวลาของการยืนยันความหวังของเรา ความหวัง ทำให้เรามีความสุข คนที่มีความหวัง ไม่สิ้นหวัง ถ้าเราสังเกตถ้าเราป่วยอยู่ในโรงพยาบาลหรือไปเฝ้าญาติที่ป่วย ทุกครั้งที่หมอเดินเข้ามา ทุกคนจะเริ่มมีความหวัง ความหวังหมายถึงชีวิตทีเดียว ความหวังหมายถึงความสุขที่รอคอย เมื่อได้ยินเสียง เรามีความสุข เรามีความหวังต่อไป ประกาศกอิสยาห์ยืนยันหลายประกาศกเราได้ยิน จะมีหน่อแตกมาจากตอของเจสซีเราได้ยินความหวังนั้น เราได้ยินความหวังแม้กระทั่งดาเนียล ซึ่งเป็นความหวังในยามที่สิ้นหวัง ทุกประกาศกล้วนเป็นความหวัง คำว่าประกาศก ทำให้เราสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่ง ความหวัง ความจริงแล้วคำว่าหวังเนี่ย ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า hope ภาษาอิตาเลียนเพราะมากๆ speranza มันอ่อนโยนมาก คนที่มีความหวังไม่มีความรุนแรง คนที่มีความหวังจะเป็นอะไรที่อ่อนโยน ถ้าเรากลับไปอ่านสดุดีที่สามสิบเจ็ดเราจะเข้าใจอย่างลึกซึ้ง จงมีความหวังในพระยาเวห์ จงเพียรทนจงเฝ้ารอจงระงับความโกรธ เลิกความเกรี้ยวกราด คนที่มีความหวังนั้นจะอ่อนโยน นักบุญอัมโบรสได้ชื่อว่าเป็นพระสังฆราชเป็นนักปราชญ์ของพระศาสนาจักร เป็นคนที่เปี่ยมด้วยความอ่อนโยน ใช้คำว่า tender mind ต่อบรรดาคนยากไร้บรรดาโดยเฉพาะในเวลาที่เจอกับความเกรี้ยวกราด ของศัตรู ที่ต่อต้านศาสนา อัมโบรสยืนยันถึงความซื่อสัตย์ ด้วยความอ่อนโยน ชีวิตคริสตชน ต้องเป็นชีวิตที่น่ารัก ไม่น่ารักไม่ใช่คริสตัง ไม่อ่อนโยนไม่ใช่คริสตชน ความใจดีการเปี่ยมด้วยความหวัง ความแข็งแกร่งแม้ฝนจะตกน้ำจะไหลเชี่ยวเพราะเราหยั่งรากลึกในพระเจ้า มโนธรรมในปัจจุบันนั้นอ่อนไหว มโนมโนธรรมในปัจจุบันนั้นแข็งกร้าวและดื้อดึงดันใช่น้อย โดยเฉพาะในสังคม เราเรียนรู้ความจริงจากความหวัง เราเรียนรู้ความจริงจากความรักของพระเจ้าเถอะ เทียนที่เราจุดแสงสว่างเปลวเพลิงพี่น้องสังเกตอะไรไหมเปลวเพลิงมันอ่อนไหวมาก แต่ลองแหย่มือเข้าไปสิ มันร้อนมาก ความอ่อนไหวไม่ใช่การสิ้นกำลังนะ ความอ่อนไหวแม้กระทั่งเทียนที่เราจุดถ้าเป็นเทียนจริงๆมันจะค่อยๆละลายกลายเป็นน้ำดูมันอ่อนไหว ดูมันอ่อนมากแต่มันมีพลังมหาศาล พระเจ้าสำหรับเรา ความรักความภักดีต่อพระเจ้า เป็นเช่นนั้น ให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีสติสัมปชัญญะเถอะ เลื่อมใสศรัทธาในพระเจ้า ด้วยความเคารพศรัทธา ขณะที่เรากำลังรอคอยด้วยความหวัง ที่ให้ความสุข คือการแสดงพระสิริรุ่งโรจน์ของพระคริสต์เจ้า ผู้ทรงยิ่งใหญ่ และพระผู้ไถ่ของเรา นั่นเป็นบทเพลงรับศีลของวันนี้ ชีวิตของเราคือการตอบรับพระเจ้าจริงๆการเป็นคนที่เป็นความหวังสำหรับทุกคน เช้านี้พ่อเขียน ข้อรำพึงของตัวเอง ขอให้ชีวิตของเราเปี่ยมด้วยความหวังเพื่อเป็นความหวังสำหรับทุกคน ความหวังนั้นอ่อนโยน พี่น้องที่รักพระเยซูเจ้ากำลังจะเสด็จมาและนี่คือไฟแห่งการเป็นประกาศก การเป็นประกาศกนั้นเราจะเห็นว่าประกาศกคือการไฟติ้งเนาะ ต่อสู้กับความเท็จ ต่อสู้กับความเท็จเทียมทั้งหลาย ดังนั้นชีวิตของเราคริสตชนในวันนี้ พ่ออยากจะเชิญชวนพวกเราอาทิตย์แรก อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์แห่งการเป็นประกาศก เป็นอาทิตย์แห่งความหวัง อาทิตย์หน้าเราจะก้าวไปสู่อาทิตย์อีกอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์ของสันติ อาทิตย์ของสันติภาพ จะเป็นเทียนเล่มที่สองที่เราเรียกว่าเทียนแห่งเบธเลเฮม เบธเลเฮมแปลว่าบ้านแห่งขนมปังแต่มันเป็นการเล่นคำมั้ง เลแฮมในภาษาฮีบรูแปลว่าขนมปังลาคามแปลว่าสงคราม เพราะมนุษย์มักจะทำสงครามเพื่อแย่งชิง อาหาร ดังนั้นพี่น้องที่รักครับขอให้เราได้ละจากสงครามทุกรูปแบบ โดยเฉพาะสงครามในหมู่เรา สงครามในครอบครัว สงครามในจิตใจ สงครามในชุมชนวัด สงครามโดยเฉพาะสงครามเย็น ที่มันเป็นความเย็นของความเกลียดชัง ที่เป็นความเย็นของความ ไม่รู้สึกรู้สาต่อความดี และความเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ขอให้ชีวิตของเราได้เป็นเวลาของความหวังอาทิตย์นี้เป็นเสียงของประกาศก อย่าสิ้นหวัง จงหยั่งรากลึกในพระเยซูต่อไม้ที่ถูกตัดไปบาบิโลน ต้นไม้สวยงามที่พระเจ้าทรงปลูกไว้ภาษาของประกาศก ถูกตัดเหลือแต่ตอ แต่ต้นสัปดาห์วันแรกเราได้ยินทันทีจะมีหน่อแตกมาจากตอของเจสซี ความหวังไม่มีวันสิ้นสุด พี่น้องที่รักครับขอให้ชีวิตในสังคมของพวกเราคริสตชนเรามีเพียงน้อยนิด ในประเทศไทย แต่ทำไมเราจะไม่เป็นหน่อที่มีความหวัง ที่แตกแล้วรู้สึกว่าไม่ตาย สังคมยังมีชีวิต มีความดีมีคุณค่า สิ่งที่เจ็บปวดสำหรับเราในปัจจุบันมันรอบด้านจริงๆทั้งระบบ การศึกษาปีซ่าซึ่งเราเป็นระบบวัดการศึกษาการพัฒนาด้านการศึกษาด้านคณิตศาสตร์ด้านภาษาทุกอย่าง เวลานี้ผลออกมา บี บี ซี Thailand ได้ตีความแล้ว ได้ตีถ่ายทอดแล้ว ทำให้เรารู้ว่าเด็กและเยาวชนไทยการศึกษาไทยนั้นถอยหลังไม่มีชิ้นดี นี่คือความจริง ขณะที่เราดูเหมือนมีความรุ่งโรจน์ทุกด้าน เวลาเดียวกันสื่อเยอรมันก็ตีข่าว สามารถซื้อชีวิตเด็กซื้อทางเพศได้กับเด็กๆแล้วจ่ายเงินได้แล้วออกจากประเทศได้โดยไม่มีปัญหา สังคมเป็นความจริงนะ เราไม่สามารถซ่อนไว้ใต้พรมซุกเอาไว้มองไม่เห็นพรมสวยงามแต่ใต้ล่างคือความเสียหาย พี่น้องที่รักในความมืดเมื่อจุดเทียนแสงสว่างให้ความหวัง และเรารู้ดีว่าพระเยซูเจ้าเป็นแสงสว่าง ความมืดกลืนความสว่างนั้นไม่ได้ ขอให้เราหันมาหาสังคมไทยของเรา สังคมที่อาจจะดูสิ้นหวังแต่ไม่มีวันสิ้นหวัง เพราะมีความเชื่อมีศรัทธามีศาสนาและเราต้องฟื้นฟูความหวังนี้ด้วยกัน ขอพระเจ้าเสริมกำลังทำให้เรามีความหวังและเป็นความหวังสำหรับทุกคน อาเมน